สวัสดีครับผมแบกิว เอาละฮะแล้วเหมือนตอนนี้ เราเจอนกยักษ์ปริศนา ที่มันอยู่ในป่านี้มาอย่างเช้านานเช้านานคือเหี้ยอะไรวะ นะครับวันนี้ผมจะมาสั่งสอนมันโดยการ สอนให้รู้ว่า โอ้ จะสอนมันได้ไหมเนี่ย มันจะฟังกูหรือเปล่าเนี่ยอยู่นิ่งเข้าไว้มาอยู่นิ่งมึงตาย เอดูเหมือนจะโอเค อยู่นิ่ง เอและดูเหมือนเกรดเราจะครบแล้วนะครับ การที่เราจะสามารถข่มสัตว์พวกนี้ได้นั้น เราควรทำให้สัตว์พวกนี้เห็นว่าเรานั้นก็ใหญ่พอตัว นะครับเราเลยต้อง ทำการ ขึ้นไปขี่หลังมันเพื่อเรารู้ว่าให้มันรู้ว่า เราใหญ่โคตร ไป นะครับสวยครับและจังหวะนี้เราขี่หลังมันได้แล้ว นี่เราควรจะทำเป็นอย่างแรกนั้นคือ ด่าให้มันหมดกำลังใจอย่างเช่น วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะเอาแต่บินเนี่ยไอ้เหี้ยมานี่หัดเดินมั่ง มีปีกก็หัดเดินมั่งเข้าใจไหม แล้วก็หมุนไปนะครับ นะครับ ให้มันรู้ว่าที่นี่ถิ่นใครอ่ะ ก็เป็นแค่แย้เดินได้ จะอะไรอ๋อไม่นะ มันผมจะเห็นแผลหรือเห็นไข่มันกันแน่ เอาละฮะแล้วดูเหมือนตอนนี้ มันกำลังเข้าสู่เฟสที่2นั่นคือมันเริ่มมีอาการหิวตีนหรือเปล่า มันจะไปฟัดกับคนอื่นหรือไม่ ผมจะทำการล่อโดยการสวัสดีครับพี่ชาย นะครับแล้วก็ ซัดกันเลย ซัดกันเลยนะครับและนี่คือระบบนิเวศที่เราสามารถเห็นได้ทั่วไปตามป่าเขานะครับ นี่คือยุงที่ ปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ได้นะครับบวกกับหมาไฮยีน่า นะครับที่อาศัยอยู่แถวนี้มาช้านานและตอนนี้มันกำลังเกิดการสู้กันเกิดขึ้น และดูเหมือนว่ามันกำลังปล่อยเอา อันติเข้าไปโอ้โห หมานี่ลงไปชักดิ้นชักงอ แล้วผมทนไม่ไหวอยากเล่นด้วยขอเล่นมั่งดี ขอเล่นด้วยดี <laughs> ขอเล่นด้วยดีตัวกระตุกเลยอะโทษทีขอเล่นด้วย อยากเล่น เอาแล้วบินหนีกูไปไหนฮัลโหล กูอยู่มองนี่ เว้ย ทำไมมันยิงหลังทรายได้ปะ ไหนอุ้ยชี้ตกใจ ไม่ชอบคนจำเอ้ย ไม่ชอบคนจำสเกะโอ้ยกูจะโดดอยู่แล้วไอ้เหี้ย แล้วก็เข้าไป โบ๊ะหน้ามัน ผมจะเห็น เสานี้มันตั้งอยู่แบบแปลกๆเพราะฉะนั้นเอาดิวโดไปกิน ฮึบ เจาะ ปาบ ชักดิ้นชักงอเบ็ดชักดิ้นชักงอ เบ็ดชักดิ้นชักงอ แล้วดูเหมือนว่าโอเค มองแล้วไม่เห็นอีกแล้วครับ ปั๊บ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  ปั๊บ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 โอ้โหโดนหลบ โอ้โหหลบกลางอากาศโว้ยกูหลบกลางอากาศไงไอ้หนู แล้วเหมือนจะโอเครอดมาได้แล้วเหมือนจะ ซ้ายขวานะครับแหมหันเล่นซิกแซกนะครับเนี่ย แหมคุณก็ โอ้โหโดนทีละ3ทีละ4มึงไม่อยู่ตรงที่กูปั่นแล้ว นี่ดิ คนอุตส่าห์ ตั้งใจปั่น อีกทีนึง โอ้โห damage แล้ว เดี๋ยวขอจอขาหน่อยดิ โอ้โหสวยมาก ร้องขอชีวิตกูซะ หางขาด ไปบึ้ง หรือว่าเราต้องเล่นมุกวะเผื่อมันดูเครียดไปปะ มอนตัวนี้มันดูเครียดไปปะเราต้องแบบ มีมุกไหนเด็ดๆไหมแบบว่า ข่าวล่าสุดนะครับ มีรถบรรทุกชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝั่ง คนขับนะครับออกมาโต้ส่วนติ๊กชิโร่ออกมาเต้นนะครับอ้าว โอ้โห เชี่ยแม้แต่ขำมุกก็ไม่มีอ่ะ เชี่ยอย่าว่าแต่ขำมุกเลยยิ้มมารยาทก็ไม่มี ไอเด็กเวรนี่มันแอบหลับ โอ้มันจะทำไงดีกับไอเด็กเวรนี่ดีอ่ะ มันแอบหลับมาดิ เที่ยวจะเล่นมุกให้ฟังไงแบบมุกแอบหลับอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยหาง เฮียไม่สนใจมุกผมเลยดูดิแม่งนอนแบบสบายใจอะนอนแบบ โอ้โหดูดิ